สวัสดีค่ะท่านผู้ชม กลับมาพบกับ Susy Porrelli Channel เช่นเคยเด้อค่ะ ช่องที่ให้ความสุขสนุกสนานในการกินการทำอาหารเด้อค่ะมื้อนี้ซูมีเมนู เมี่ยงปลาทูจ้า เห็นบ่ค่ะ ก็สิมีหมูแซมเข้ามาจักหน่อยจ้ะ แฟนสุย่างหน่อยมันเหลือก็เลยเอามาใส่นำกันแล้วก็น้ำจิ้มแซ่บๆเด้อค่ะนี่ น้ำจิ้มแซ่บๆจ้าซูเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ผักต่างๆค่ะ ยกมาเป็นสวนวันนี้ เดี๋ยวเรามาทานกันเลยเนาะค่ะเนาะเพื่อว่าให้ทำการเสียเวลาสู้รู้ว่าเพื่อนๆก็หิวคือกัน <laughs> เดี๋ยวเรามาเริ่มทานกันเลยเด้อค่ะ แซ่บๆยั่วๆเหมือนเดิมนะจ๊ะ อยากกินปลาทูมาโดนละค่ะนี่ ซูใส่มือเด้อค่ะเพื่อนๆอุ้ยซูมีซอนน้ำจิ้มสำหรับน้ำจิ้มพร้อม กินอิหยังก่อนดีล่ะเฮา ตอนแรกซูว่าสิเฮ็ดใส่ไว้เลยค่ะ มันเฮ็ดได้บ่หลาย มันวางผักได้บ่หลายค่ะถาดมันน้อย ใส่อิหยังดี ใส่ปลาเนาะค่ะเนาะ อุ้ยปลาเฮาก็ ปลามันเป็นปลาแช่แข็งเนาะค่ะเพื่อนๆ มันก็จะอาจจะเหนียวแน่ค่ะซูเอามาละลายเสร็จแล้วซูก็เอามาย่าง นี่ค่ะปลาเห็นบ่ค่ะ ปลาเฮาย่างเองกินเองกินโลดค่ะคำใหญ่ๆโตๆก็กินไปเฮาโอ้ยเข้มข้นขนาดเลยค่ะมื้อนี้ น้ำจิ้มหลายๆค่ะเพื่อนๆ กินคำใหญ่ๆตา <laughs> ตาโตๆเหมือนรอบที่แล้ว <laughs> มาเด้อค่ะส่วนมีแนวร่องพร้อม อืม อืม ตามด้วยผักชีเลยค่ะเพื่อนๆ อืม แซ่บขนาดเลยค่ะเพื่อนๆ บ่ได้กินตำส้มหลายมื้อแล้วค่ะ บ่แม่นว่าหลายมื้อโดนเลยเด้อโดนอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ยังบ่ได้กินเลยค่ะ พอดีสุมีปลาทู แล้วอยากกินเมี่ยงเมี่ยงปลาทู บ่ได้กินเส้นมาโดนแล้วค่ะ โอ้ย สับนัวมาเด้อค่ะเพื่อนๆคำใหญ่ๆค่ะนี่ อืม ปลาแช่แข็งนี่เขาจะแบบย่างเขาย่างนี่หนังเขาสิเหนียวเหนียวแน่เด้อค่ะเพื่อนๆ น้ำจิ้มแซ่บมันก็แซ่บเบิดล่ะค่ะเพื่อนๆนี่ น้ำจิ้มซุปปั่นใส่เครื่องปั่นเอามันเร็วดี ใส่ล่ะ คำใหญ่ๆเหมือนเดิม <laughs> สิกินได้บ่หรอคือคำใหญ่แท้ รอบนี้ซุเฮ็ดน้ำจิ้มแบบข้นๆเด้อค่ะ โอ้แม่เจ้า คำนี้ <laughs> พร้อมยังเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ เอาเลยค่ะ อืม อืม เรื่องปกติแล้วค่ะซูเป็นคนกินคำใหญ่อยู่แล้ว บ่แม่นเรื่องแปลก <laughs> แซ่บขนาดเลยเพื่อนๆเลย มันสุดยอดอีหลีเด้ โอ้ย น้ำจิ้มก็แซ่บ รอบนี้ซุยสิใส่หมูด้วยค่ะ สักสองชิ้น ดูนะน้ำจิ้มเข้มข้นขนาดเพื่อนๆเอ้ย อร่อยเหมือนกันนะคะ กินกับเมี่ยง กินเมี่ยงคำหนึ่งนี่ ความสวยหายไปเบิด <laughs> ความสวยเอาไว้ทีหลัง ความอร่อยมาก่อนเนาะค่ะเพื่อนๆ ฝนก็ตกนะคะข้างนอกเพื่อนๆ ออกไปนั่งกินข้างนอกบ่ได้เลย ตกทุกมื้อ จะหาอากาศดีๆบ่ได้เลย ดอกไม้มันกำลังออกดอกเนาะค่ะเนาะ ฝนก็เลยตกใส่ มาเด้อค่ะเพื่อนๆ อืม อืม อาทิตย์นี้สู้เฮ็ดงานหามื้อเด้อค่ะเพื่อนๆ มื้อใดหยุดก็ได้มีเวลาเฮ็ดวิดีโอ ถ้าบ่มีก็ช่วงแลงเด้อค่ะ ช่วงแลงค่ะเลิกบ่ บ่ค่ำปานใด แต่ถ้าเกิดเลิกค่ำสู้ก็บ่มีเวลาเฮ็ดวิดีโอก็หาวิดีโออันใดที่ เฮ็ดได้ง่ายๆเนาะค่ะเนาะ อืม แซ่บขนาดเลยค่ะเพื่อนๆสมกับอยากอีหลี เฮ็ดบ่นานด้วยจ้ะนี่ ต้ม ต้มเส้นทิ้งไว้แล้วก็ มาล้างผัก จัดแต่งจาน ปั้นน้ำจิ้ม แป๊บเดียวเองค่ะ ปลาก็เอาใส่เอาเว้นย่าง ง่ายแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดวิ วิธีการเฮ็ดดอกค่ะ ทุกคนเฮ็ดเป็นเนาะค่ะ มันก็บ่ได้ยากอิหยัง กินเอาเลยเนาะค่ะเนาะ มาเด้อค่ะ อืม <laughs> ช่องของสูมันเป็นช่องที่แบบว่า นึกอยากเฮ็ดอาหารก็เฮ็ดนึกอยากกินก็กินจังซี่ค่ะ เฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดได้เบิด อืม มีมือ มีมือลอยมากินหมู <laughs> ขอให้ได้ชิมได้ลองน้อยๆก็เอาเด้อเพิ่นน่ะ บ่กินหลายดอกแต่ว่า ขอชิมแค่นั้นแหละเพิ่นอยากกินอยากชิมแค่นั้นเอง ปลาแช่แข็งมัน มันแห้งค่ะ
Can I put microwave on?
Yeah. อืม ถ้าสู้กินเมี่ยงยามใดสู้ก็สิต้องมีผักชีเด้อค่ะเพื่อนๆผักชีมันเข้ากันค่ะ กินตามนำ ผักเข้าหลายขนาดมื้อนี้ โอ้ยแซ่บ สู้ก็ลืม แกะปลาไว้ถ้าแกะปลาไว้มันก็บ่น่ากินเหมือนแกะเป็นโตๆจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ แกะเป็นโตๆมันจั่งสิแซ่บกว่า โอ้ อืม จะมีเสียงจักหน่อยเด้อค่ะ แฟนสูเราเปิดไอ้ไมโครเวฟ อุ่นอิหยังเราก็บ่รู้ ไมโครเวฟ oven สู เฮ็ดหลายอยู่เด้อค่ะมื้อนี้ กินต่อได้อีกเลยค่ะนี่ กินบ่เบิดก็เก็บไว้กินรอบต่อไป อืม สุมากินคำใหญ่ๆเด้อค่ะเพื่อนๆอย่าว่าสูเด้อ กินบ่สุภาพเรียบร้อยกะ อย่าว่ากันค่ะ <laughs> ของมันแสบมันก็เลยอดกินบ่ได้ กินคำใหญ่ๆมันได้อรรถรสเนาะค่ะเนาะ กินคำใหญ่ๆแบบนี้ถ้าผู้ใดห่วงสวยก็กินบ่ได้เด้อค่ะเพื่อนๆ สู้บ่ห่วงสวยเด้อค่ะ สู้กิน ได้ทุกมุมมอง แล้วแต่สิมอง <laughs> โอ้ย แซ่บนัวแซ่บนัว เดี๋ยวซูจะกินคำนี้ให้เพื่อนๆ คำนี้สำหรับเพื่อนๆแล้วก็ทุกๆคนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเดี๋ยว วิดีโอมันสิยาวจนเกินไป เดี๋ยวซูเสีย ใส่ทุกอย่างลงไปเลยค่ะ น้ำจิ้มเนาะค่ะ มาค่ะ คำนี้สำหรับเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ใหญ่จนเข้าปากบ่ได้ <laughs> อืม อืม แซ่บแล้วก็ฟินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ กินยำใดก็แซ่บยำนั้นเนาะค่ะเนาะ ซูลืมกินผักชี <laughs> เอาละค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ซูก็จะขอลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้เด้อค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า ก่อนจะไปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ สุในเด้อค่ะ เดี๋ยวกลับมาพบกับคลิปวิดีโอใหม่ของสุ ว่าสุจะเฮ็ดอีหยังต่อไปเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ